อุตื่นตื่นมีเรื่องแล้ว 4 action พร้อม ต้นเสียงเขาขอต้นเสียงนะครับ ขอต้นเสียงของพี่ป่าไม้รุ่นหนึ่งฮะอาจารย์วรวุฒิงามพิบูลเวชฉายา
เอาดิ
มึงไอ้เหี้ยไม่ต้นเสียงอะ
โอ้ยต้นเสียงร้องเพลงชาติได้อยู่แต่ต้นเสียง
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดครับบุ๊คครับผมขอให้มีความสุขมากๆครับ ผมสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยไหลเงินร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะครับผมและขอให้เจอกับคนที่รู้ใจไวๆนะครับ มีความสุขครับชีวิตทั้งชีวิตคู่ ทั้งชีวิตการงาน บ๊ายบาย
ไปจากมนุษย์ที่ชอบบริโภคหมาเป็นอาหารนะฮะนี่ก็มีประวัติไม่ธรรมดานะ มันไปขโมยหมาไซบีเรียนอาจารย์มากินเลยนะ มันบอกว่าอยากจะทดลองดูว่าระหว่างหมาไซบีเรียนกับหมาธรรมดาต่างกันยังไง จนป่านนี้อาจารย์ที่วิทยาลัยเกษตรยังไม่รู้เลยว่าหมาไซบีเรียนที่หายไป ใครเป็นคนกิน
ผมกินยันขนนะครับ
กินยันขนหมา โอเค วันนี้เดี๋ยวจะให้น้องอวยพรวันเกิดให้ พี่สาวแสนสวยพี่อุนะ สั้นๆสั้น
ในวันเกิดนะครับพี่ขอให้พี่เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละครับผม ขอให้เจอรักแท้ <laughs> ขอให้เจอรักแท้ยิ่งยืนนานครับ
เกาอูนะ
อย่าทำให้พี่ผมเสียใจเลยครับพี่
โอ้โห
ขอบคุณครับผม
โอ้โหจัด โอเค
โอเคครับพี่มีความสุขมากๆนะครับเนื่องในวันเกิดนะครับพี่ขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้แบบ เจอคนที่แบบรักพี่เงี้ยขอให้สุขสมหวังกับพี่มอนนานๆนะครับ
พูดดีพูดดีอวยพรนิดนึง
พี่เขาน่ารักอยู่แล้วไม่รู้จะอวยพรอะไรอ่ะ
ล่ะโอเคกวากอะไรถึงพี่อุ
ก็รักพี่ผมนานๆนะครับ
นี่หวานเจี๊ยบ
สวัสดีครับพี่ขอให้พี่มีความสุขมากนะครับเวลามันเกิดนี้ก็ขอให้พี่ เอาใหม่ได้ไหม
อันกูยังไม่ได้กดเลย
เอาใหม่ได้ไหม
ได้เลย
อ่ะเอาใหม่นะ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่อุ๊
สวัสดีที
ปีนี้ขอให้พี่มีความสุขมากนะครับ แล้วก็ขอให้ปีหน้าพี่ก็มีความสุขมากนะครับ ขอให้พี่มีความรักกันยืนนานแล้วก็
วันเกิดไม่ใช่งานแต่งวันเกิดวันเกิด
ถือว่ามันเกิดไปทีเดียวไงครับแต่งวันไหนก็เชิญผมด้วยนะครับ
อ๋อโอเค โอเค ครับผม
สวัสดีครับ
ขอบคุณฟ้าที่ทำให้ผมได้มาพบเจอผู้หญิงคนหนึ่ง เหมือนผมตามหาเขามานานมากอะ ถึงแม้ว่าผมจะรู้จักเขาเป็นระยะเวลาสั้น ไม่นานเหมือนกับคนที่ผมรู้จักบนโลกนี้หลายๆคน แต่ผมรู้สึกว่าผมผูกพันกับเขามากกว่าคนทั้งหมด ผมมีความรู้สึกพิเศษกับเขามาก ผมรัก ผมหวังดี แล้วผมก็ห่วงใยเขามากเลย จนทำให้ผมรู้ว่าผมรักเขา ในวันเกิดปีนี้บอสก็ไม่มีอะไรให้อูนะ ก็คงจะมีแต่ความรัก ความจริงใจ ความห่วงใยที่จะให้ และหวังว่าตลอดชีวิตนี้ คงมีโอกาสได้ดูแลคุณ และบอสจะไม่ทำให้คุณเสียใจ Happy Birthday ครับ Love you. Happy birthday to you. เจอกันครับ